สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทาง หุ้นนะคะ หุ้นเช้า หุ้นบ่ายเนาะ ไทยนิเคอิจีน ฮั่งเส็งไต้หวันแล้วก็เกาหลีนะคะ งวดประจำวันจันทร์ที่ 5 กรกฎาคมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูวันศุกร์ก่อนเนาะว่าผลออกอะไรบ้างนะคะสำหรับของวันศุกร์นะคะ เช้านะคะ เช้าเปิด 52348 52348 พี่น้องให้เด่น 3 กับเด่น 5 ใครที่รูด 3 เนาะโอ้นี่ลาก 3553 นี่สวยเลยนะ ลาก 3อ๋อลืมไป ไม่ใช่ ไทยเนี่ย พี่น้องเอาหลักร้อยนี่คือเอาตามที่ออกจริงของผลช่อง 9 นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วผลออกเขาจะหลักร้อยจะเอา 3 เอาจากเซตใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ใช่เนาะแต่ว่าพี่น้องจดมานะคะ อันนี้จดมาไม่ต้องไปสนใจหลักร้อยแล้วกันนะ523 นะคะ เข้า 3 เนาะเข้ารูด 3 นะคะ จับ 31 แล้วข้ามไป 34 ทีนี้ เที่ยงนะคะ ไทยเที่ยง2 29679 อันนี้ไม่มานะคะสำหรับเที่ยง ไทยบ่าย 21461 อันนี้ก็ไม่มา ไทยเย็น 84926 อันนี้ก็ไม่มาโอ้ไทยมารอบเดียวคือเปิดเช้า นิเคอิเช้า 110060 บน0ล่าง อันนี้ก็ไม่มานะคะ นิเคอิบ่าย 32824 อันนี้ก็ไม่มา จีนเช้าสู่97711 เบิ้ลนะคะ เบิ้ลบนเบิ้ลล่างเลย นิเคอิบ่าย 07117มา 7117 นี่นะคะ นี่ใครรูดเบิ้ลกับรูด 7 นี่ก็ รวยเลยเนาะสำหรับจีนสำหรับจีนนะคะ ห้างเช้า 53659อันนี้ห้างมาบนมาล่างเนาะ ห้างมาบนมาล่าง ถ้าลาก 35 นี่ สวยเลย ห้างบ่ายนะคะ 04253 อันนี้ก็มา 53 นะคะ มา 53อันนี้เข้าตัวเจาะเนาะ อันนี้เข้าตัวเจาะ อันนี้ก็เข้าตัวเจาะ อันนี้ก็เข้าตัวเจาะนะคะสำหรับตัวนี้ ไต้หวัน 01579 01579 นี่มา 51 นะคะ เข้าตัวเจาะเลย เกาหลี 38718 อันนี้ไม่มานะ 8 บน 8 ล่าง สำหรับวันศุกร์ 1 2 3 4 5 เด้ง อันนี้2เด้งนะก็เท่ากับ6เด้งเพราะว่า5 3รูด3รูด5ก็จะได้ทั้ง5ได้ทั้ง3นะคะ ก็เท่ากับ6เด้งเนาะ1 2 3 4 5 6นะคะเข้า6เด้ง ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ ไม่ค่อยปังเลยเนาะไม่ถึง9เด้ง10เด้งเหมือนสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ก่อนๆเลยเนาะ ปกตินี่9เด้ง10เด้งนะ อันนี้ก็ แค่4เด้งเอง เนาะอันนี้4เด้งนะคะ วันที่30 6เด้ง วันที่29มี29วันอังคารนะคะที่เยอะหน่อยก็12เด้งนะคะ12เด้งสำหรับวันอังคารวันจันทร์ก็3เด้ง นะคะวันจันทร์3เด้งอ๋อสัปดาห์ที่แล้วนี่ปังแค่วันอังคารนอกนั้นก็5เด้ง4เด้ง นะคะ ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะที่เด้งน้อยไปนะคะเด้งน้อยไปไม่ถึง9เด้ง10เด้ง ทีนี้เราก็มาดูกันต่อสำหรับวันจันทร์ที่5กรกฎาคมนะคะ วันจันทร์เนาะพี่น้องให้เด่น เน้นรูดนะคะ หรือใครชอบวิ่งก็วิ่งนะ2นะคะ แล้วก็8ค่ะ2แล้วก็8จับคู่ก็จะมี20 21 23 27แล้วก็28นะคะ8ก็จะมี81 85 86 87แล้วก็88นะคะ นี่ค่ะ2แล้วก็8นะคะเน้นรูดนะ ใครหรือใครจะวัดดวงจับตามที่พี่น้องเลือกให้ก็ลองดูได้นะคะแต่รูดก็กันพลาดเนาะ ไม่พลาดเลยนะคะถ้ารูดแต่ถ้าตัวเจาะบางทีอาจจะเจาะพลาดหรืออาจจะไม่ได้เด้งบนเด้งล่างถ้าเรารูดก็โอกาสเด้งบนเด้งล่างนะคะ ส่วนคู่ก็จะมี20 21 23 27 28 81 85 86 87แล้วก็88นะคะอันนี้คู่นะเลือกได้นะคะหรือถ้าใครไม่ชอบรูดก็จัดตามนี้แต่บางทีก็อาจจะพลาดใช่ไหมคะบางทีเลือกคู่พลาดบางทีก็ถ้าเรารูดเนี้ยโอกาสเด้งบนล่างนะคะโอกาสเด้งบนล่างก็มีนะ สำหรับหุ้นวันจันทร์เราก็มาลุ้นกันนะคะ ก็หวังว่าจะเป๊ะจะปังเนาะสำหรับสัปดาห์นี้เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะคะ วันจันทร์ที่ 5 กรกฎาคมพี่น้องก็ขอให้ปังๆนะคะ ขอให้ 10 เด้ง 9 เด้ง 10 เด้งขึ้นเนาะจะได้เฮงๆปังๆกันเนาะสัปดาห์ที่แล้วอาจจะไม่ปังเท่าไหร่นะคะ แค่ 5 เด้ง 4 เด้ง 5 เด้ง 6 เด้งเองนะคะ ปังแค่วันอังคารวันเดียว 12 เด้ง ฉะนั้นสัปดาห์นี้พี่น้องก็ ขอให้ เป๊ะขอให้ปังนะคะสำหรับหุ้นเราเนาะ แล้วก็หลายๆหุ้นเลยนะคะ ก็วันจันทร์แล้วก็ไม่เงียบเหงาแล้วนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ก็ 5 วันนะคะ ไม่เงียบเหงาแล้วก็จะมีหุ้นเช้าหุ้นบ่าย แล้วก็สามรัฐแล้วก็ดาวโจนส์ด้วยใช่ไหมคะแล้วก็มีลาวพัฒนาด้วยนะคะ มีลาวพัฒนาด้วย ส่วนหวยลาวพัฒนา งวดนี้พี่น้องลงคลิปให้นะคะ ที่ผ่านมาก็มีลงคลิปบ้างโอ้ไม่ได้ลงก็หลายวันนะคะ หลายงวดเหมือนกัน น่าจะ 2-3 งวดได้มั้งคะที่ไม่ได้ลงคลิปนะสำหรับลาว 3-4 งวดได้ไหมคะแต่ว่าไปลงให้ที่โพสต์ชุมชนนะคะสำหรับลาวพัฒนา ก็มีเข้าแล้วก็มี หลุดเข้างวดหลุดงวดนะคะสำหรับลาวพัฒนาก็ใครที่ชอบลุ้นลาวพัฒนาก็ลองติดตามดูได้นะ พี่น้องก็ลงคลิปให้ด้วยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิป ใครที่ชอบติดตามนะสำหรับหุ้นเราก็มาลุ้นกันเนาะ คลิปนี้พี่น้องก็ขอฝากไว้แค่นี้นะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจ พี่น้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สมาชิกใหม่ที่เข้ามาใหม่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปด้วยนะคะ คลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ